jk นำเสนอรถเก๋งมือสองให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ราคาอาจจะสูงนิดนะคะ แต่ใช้งานได้ดีค่ะทุกท่านดูไว้เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจกันได้นะคะ รถ Toyota soluna ปี ศูนย์สอง ค่ะ ในโฉมของท้ายหยดน้ำนะคะ สีดำดูดีภายในเบาะหนังค่ะ เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า พวงมาลัย power นะคะ เป็นรถบ้านแท้ iberry ตัวพิเศษค่ะ เครื่องดี เกียร์ดี แอร์เย็นค่ะ ไมล์เป็นดิจิตอลด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นตัวพิเศษนะคะ กระจกไฟฟ้าค่ะ ปรับข้างไฟฟ้านะคะ ภายในเป็นเบาะหนัง สีสวยดูดีทั้งคันค่ะ ช่วงล่างดี ภาษี หกแปด รถไม่เคยติดแก๊สนะคะ ขับดี เอกสารพร้อมโอน ราคาคันนี้นะคะ ห้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ สนใจดูรถด้วยตนเองได้ในอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ นัดหมายล่วงหน้าและไปทดลองขับไปดูตัวจริงด้วยตนเองค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดี ในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ